หัวใจกูจะวาย โอ้ยขอไปไกลๆเถอะกูขอร้อง สาธุก่อนละ ไอ้เหี้ยกูต้องทำยังไงอะ ยังไม่ไปอีก ไปแล้วใช่ไหม ไปแล้ว ไม่อยากตายอะไม่อยากตายที่ด่าน100อะอันนี้คือด่านสุดท้ายแล้วใช่ไหมเนี่ยนี่ไงทางออก เอา เดินออกไปเลยได้ไหมเนี่ย ผมไม่มาเป็นลิฟต์เลยเหรอ กด เอาทำยังไง ทำยังไงอะเอา <laughs> กูต้องไปแก้ puzzle อีก เอาแล้วกูต้องเปิดห้องไหน ห้องด้านล่างเมื่อกี้ผมเห็นแบบแวบๆนะโอ้อยากใหญ่ แมงมุมเต็มเลย โอเค นี่ไง เปิด อันโอ้โหเสียง พลังงานลิฟต์อันโอ้ คืออะไรเนี่ย9 2อ๋อ3 6 4 8กูไม่เป๊ะหมดอีหอยละ อุ้ยเร็วเกิน แล้วกูตามไม่ทัน โอ้ยอีห่าลดเลย4 7 8 6 2 9 10 3เฮ้ยเป๊ะเป๊ะหมดเลยใช่ไหม เออได้ว่ะเออชินละ มาเลย10 2 8 7 5 4เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงแดกกูนะ กูไม่รู้อะมั่ว กูมั่ว โอ้รถเยอะเลยอีหอยหลอด8 7มึนงงอะ ไอเสียงย่ออะไรนั่นเออาอะไรตรงนี้เนี่ย10 7 9 4 8เอ้ยได้แล้ว รอบสุดท้ายแล้ว7 6 4 3 8 5 1เฮ้ยได้ว่ะ เฮ้ย ลิฟต์พลังงานเปิดแล้ว โอ้โหเดี๋ยวมาทุบเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวอย่าบอกว่ามันรู้นะว่ากูกำลังจะไปที่ลิฟต์ โอ้ อุ้ยรอดว่ะ เอ้ย อุ้ยกูกลัวมาก โอ้โห มึงเอาไปเลย10,000 ไลค์โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยแม่ง วิ่งมาโคตรไวกูเสียวตายอ่ะ เฮ้ย มึงทำอะไร เฮ้ย ไอ้เหี้ยดิ อ้าวเหี้ยแล้วไงกูตกลิฟต์ มีต่อใช่ไหมเนี่ย เออ โปรดติดตามตอนต่อไปอ๋อมีอีก ตอนจบแล้วไง มันมีอีกแมปหนึ่งโอ้แต่ว่าเขาทำอยู่ไง โอ้โห ไอ้เหี้ย กูเจอหาอะไรไม่รู้เนี่ยแม่งเจอทั้งไอ้ผีหน้ากะโหลกอะไรไม่รู้แม่งตัวเหี้ยอะไรไม่รู้แล้วก็ไอ้ผีหน้าเบนดี้แทะหัวกูโอ้ยจะแทะหัวแดกหัวกูอะไรเนี่ยแล้วก็ไอ้ตัวหมึกดำตัวหาอะไรไม่รู้วิ่งไล่กู แล้วก็ไอ้ตัว ปากนั่นมันก็จะ ไม่มีตาอีกอะไรไม่รู้ กูแต่เอาเป็นว่ากูชนะ โอ้โห ไอ้เหี้ย กูชนะแบบกูเล่นครั้งแรกนะเนี่ยกูเล่นครั้งแรกอะเฮ้ยทำไมเป็นกูเก่งยังวะ มีร้านค้าด้วยแฮะ เดี๋ยวนะมีเกิดใหม่ด้วยเหรอเกิดใหม่5 ครั้งด้วยราคาแค่4 ชิ้น น่าสนใจดีนะ แต่ก็ไม่ต้องสนใจอะไรขนาดนั้นหรอก อะไรคูณ5โบนัสอยู่ได้ถึง3 รอบ อะไรเนี่ย5 รอบ เอ้ยเดี๋ยวมี achievement ด้วยเหรอ แล้ว achievement มาแต่ไหน เอาแล้วใครเป็นคนเล่นวะกูไม่ได้อันนี้กูไม่ได้เล่นนะอันนี้ใครเล่นไม่รู้ มันมี achievement อยู่หลายแบบเลยอ่ะ อันนี้ยินดีต้อนรับ อันนี้ยินดีต้อนรับกลับมาอ๋ออันนี้ร่วมเข้ากลุ่ม อันนี้ ระบบ บัดดี้ ทรยศอันนี้คืออะไรฉันขอจองละกันขโมยที่ซ่อนจาก <laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอ กลับมาจากความตายโอ้ หนึ่ง อันว่าอะไรอ่ะหนึ่งในหลายๆรอบ คุณเพิ่งจะได้เริ่มต้นเจอความตายเป็นครั้งแรกโอ้ 10ในหลายรอบโออันนี้ตัวอะไร ออกไปจากทางซะ ฉันกำลังเดินอยู่นะ เดี๋ยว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 มีการนั้นเหรอคุณรอดจากรัช ตัวนี้มีชื่อว่ารัชเหรอ ฉันกำลังเดินอยู่นะ อันนี้ฉันเห็นนายนะจ๊ะเอ๋ <laughs> มีจ๊ะเอ๋ด้วยเหรอ หลบการโจมตีของสครีช อันนี้คือสครีช มองตาฉันสิ อันนี้ชื่อว่าไอ อันนี้อ่ะอันนี้เดี๋ยว อันนี้ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ รอดจากเขา เดี๋ยวแล้วมาตัวอะไรอะ ผมไม่เคยเจออะไอแต่ตัวนี้เด้งกลับไปกลับมาเป็นครั้งที่สอง รอดจาก ambush ไอตัวนี้กูเจออยู่อะเมื่อกี้ แล้วก็ใบแจ้งให้ออก อะไรอะ และใส่หัวไปซะ โดนผลักออกจากที่ซ่อนโดยไฮ มีชื่อว่าไฮเหรอ อ๋อไอตัวที่มันเคาะตลอดเนี่ยนะไอห่านี่คุณไม่ได้นะ รอดจากซีก อ๋อไอตัวหมึกดำเชี่ยนี่ใช่ไหมมันชื่อว่าซีก อันนี้อะไร อ๋อ ทุนนี่รอดจาก มันมีชื่ออะไรอ่ะ คุณหลบหนีออกจากห้องสมุดในโรงแรม ทำไมไม่มีชื่อบอกอ่ะ กูเลยไม่รู้ชื่อเนี่ย คุณเจอกิโมโต้ กิโมโต้ฮะ อะไรคือกิโมโต้ แมงมุมเหรอ แค่ดูจากสภาพนี้น่าจะมีแมงมุม อะไรอ่ะ คุณเจอแจ็ค อูกา อูกาบูกา คุณได้เจอแจ็ค คืออะไรทำไมเป็นสีดำ อะไรคือแจ็ควะ เออเลออ้าว เกิดขึ้นเฉย คุณเจอกลิช มีชื่อว่ากลิชเหรอวะหรือว่าเออเลอเออ ช่างแม่ง ข้างใต้ดินหลบหนีออกจากโรงแรม อ๋อ ตอนสุดท้ายใช่ไหม อันนี้คืออะไร ร้อยในหลายรอบ What the hell แล้วก็ ช่างไฟผู้เชี่ยวชาญ ฉันเป็นคนที่ซ่อมมันเอง เดี๋ยวจริงๆกูก็ซ่อมมันแล้วนะ รู้กูซ่อมไม่เก่ง มาดีกว่าจะซ่อมไม่เก่งก็ได้ มันต้องฝึกอะเพราะมันเร็วอะแต่สิ่งที่กูสงสัยก็คือไอ้เหี้ยนี่คืออะไร ฉันขอจอแล้วกันอะไรเนี่ย แล้วก็อันนี้ได้ออกไปจากทางซะ ฉันกำลังเดินอยู่นะ แน่จริงมึงก็มาดิ โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้านะครับผม โอ้ มีที่นั่งด้วยแฮะอะไรเนี่ย มีตุ๊กตาด้วยแฮะ เอเลอโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ แล้วนั่นมันตัวอะไรเนี่ย สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าอันนี้คือตัวอะไรหรอครับ ไม่ตอบเฉยช่างมันโอเค ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ขอเซ็ตยอ